ที่คำต่อไป ก็ถึงคำว่ากบ กอกับบอ กบ ตั้งแต่โบราณกาลมาแต่ก่อนพุทธกาลมาเสียอีกเขารู้จักข้อเท็จจริงอันนี้ ว่ากบเนี่ย คือนักศึกษาโง่ เขาหมายถึงว่ากบ มันอยู่ในสระบัว ที่มีเกสรของดอกบัวร่วงลงบนหัวมัน มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ไม่รู้กลิ่นหอมของเกสรบัวไม่รู้คุณค่าของเกสรบัวไม่มีความหมายอะไรเลย เป็นอุปมาสำหรับใช้กับนักศึกษาโง่ เกสรร่วงลงบนหัวก็ไม่ รู้สึกว่ามีความหมายอะไร เหมือนกับนักศึกษา คือผู้ฟัง ที่ทำตัวเป็นนักศึกษาอยากจะฟัง แต่แม้จะมี การสอนการกล่าวซึ่งธรรมของพระอริยเจ้าอยู่ก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร มีผลเหมือนกับว่าเกสรดอกบัวที่ร่วงลงบนหัวกบ บางทีในเมืองไทยเรานี่ก็ชอบ เปรียบด้วยคำว่ากระจา ที่แช่อยู่ในหม้อแกง มันก็ไม่รู้รสแกง รสแกงไม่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 รู้สึกไม่เป็นที่รู้สึกไม่ไม่ถูกรู้สึกโดยสิ่งที่เรียกว่ากระจา หรือจวัก กบก็ดี จวักก็ดี มีเป็นอุปมาสำหรับนักศึกษาโง่ มากเกินไปมันก็ไม่รู้อะไรเลย แล้วมันยังมีเขวอยู่นิดหน่อยซึ่งเขาพูดว่าอยู่ใกล้เกลือก็สมัครที่จะไปกินด่าง ไม่รู้จักไอ้ส่วนที่ไม่มีประโยชน์แท้จริงแล้วก็ไปหลงในส่วนที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้เป็นฝอยของเรื่อง อย่างเช่น ตัวอย่างเมื่อกี้นี่ว่า ไอ้คำสอนที่เป็นแก่นสารมันไม่สนุกก็ไม่ชอบแต่คำสอนที่สวนเสเฮฮามันก็ชอบ แม้จะมีมีเกลืออยู่มันก็ไม่สนใจสนใจจะไปกินด่างซึ่งมีรสเลวกว่า มีคุณค่าอะไรน้อยกว่า พวกเรา ก็ต้องระวังให้ดี อย่าได้เป็นกบ ทีนี้เรามาจะชี้แง่หนึ่งจะเรียกว่าเอาเองก็ได้ ไม่ได้ว่าตามแบบฉบับโบราณ คือจะพูดไปในภาษาธรรม ที่มีความหมายที่ซ่อนเร้นจะต้องมอง ว่ากบเนี่ยมันยังเป็นสัตว์ ที่รู้จักจำศีล คำว่าจำศีลนี่คือรู้จักหยุดพักหยุดความดิ้นรนแม้ชั่วขณะชั่วเวลา คือมีการพักผ่อนเรื่องโลกเรื่องโลกอันร้อนระอุนะมีการพักผ่อนเสียบ้างเป็นครั้งคราว เหมือนกับกบ จำศีล สัตว์หลายชนิดที่รู้จักเก็บไขมันไว้ที่กระดูกสันหลังแล้วก็จะรู้จักจำศีล นั่นกบมันจึงจำศีลได้เป็นเดือน ตลอดฤดูแล้งอันร้อนระอุ อีกที่หนึ่งสัตว์เช่นแย้มันก็จำศีลตลอดฤดูฝน อยู่ใต้ดินสองสามเดือนไม่เป็นไร จนตาปิด สัตว์จำศีลนี่ ในทางวิทยาศาสตร์ทางชีววิทยามันจะเป็นเรื่องอะไรก็สุดแท้เราไม่สนใจ เราสนใจในแง่ทางธรรมะว่ามันได้หยุดพักปีหนึ่งตั้งสองเดือน เป็นอย่างน้อย การหยุดพักนั่นคือความสบายการได้พักผ่อน เมื่อไม่หยุดมันก็หิวเป็นเปรตเป็นอำนาจของตัณหา มันหยุดปิดหมดมันก็ไม่มีความเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นการหยุดพัก อย่างพระโยโยคีข้าวชานนั้นนับเดือนไม่ใครเยี่ยนเคลื่อนกายากินจำศีลกินพาตาเป็นผาสุกทุกคืนวันนี้ก็พักกันมากเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เรามันมีความละโมบมากพักไม่เป็นไม่ยอมพัก คนบางคนไม่รู้จักหยุดพักแม้แต่ชั่วครู่ชั่วยาม อย่างนี้ไม่ดีกว่ากบ ซึ่งรู้จักหยุดพักได้มากๆ ส่วนที่หยุดพักนี่เป็นความสุขด้วย เป็นการต่ออายุให้ยาวด้วย นี่เป็นความหมายความหมายหนึ่ง ของสัตว์ที่เรียกว่ากบ แต่ก็ไม่ต้องเอาไปปนกัน คำต่อไป คือคำว่า กะพะลิงการาหาร กอไก่พอพานลอลิงสระอีงองู กอไก่สระอารอเรือสระอา หอสระอารอ อ่านว่ากัพลิงการาหาร บางทีตัวพอนั้นเป็นตัววอก็มีคือกวะลิงการาหารอย่างนี้ก็มี คำเดียวกัน นี่หมายถึงอาหาร เป็นอาหารอย่างหนึ่งในบรรดาอาหารสี่อย่าง อาหารสี่อย่างค่อยค่อยไว้พูดกันเมื่อถึงคำนั้นโดยละเอียด เดี๋ยวนี้จะพูดเฉพาะคำนี้คือกัปพลิงการาหาร โดยพยัญชนะคืออาหารได้แก่คำข้าวที่เป็นคำคำ กับพะกับพละแปลว่าคำคำเป็นคำคำ คนกินข้าวต้องทำเป็นคำคำ แล้วกินเข้าไป เพราะว่าเขาเป็นชาวอินเดีย ไม่ใช่พวกจีนที่กินข้าวตะเกียบหรือพวกฝรั่งที่กินข้าวโดย ส้อมช้อนนี่เขาเป็นชาวอินเดียก็ต้อง ทำข้าวให้เป็นลูกๆก็กินเข้าไป มันก็เรียกว่าลูกๆของข้าวลูกข้าวคำข้าว ยังมีคำว่ากัปลิงการาหารใช้มาแต่ครั้งกนู้น มันเป็นเรื่องที่กล่าวในอินเดียโดยคนอินเดีย กัปลิงการาหารหมายถึงอาหารทางวัตถุฝ่ายวัตถุคือก้อนข้าว อาหารในพวกหนึ่งเป็นอาหารทางจิตเช่นผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารนั่นอาหารทางฝ่ายจิตยังไม่พูดถึง อาหารทางวัตถุก็นำผลมาให้แก่วัตถุ คือร่างกาย เรากินอาหารทางวัตถุก็นำผลมาให้แก่ร่างกาย ผัสสาหารก็นำผลมาทางจิตใจมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารก็เหมือนกันไปไว้ไปพูดกันที่คำนั้น นิกพลิงการาหารนี่ เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องสนใจเพราะว่า ไอ้เรื่องกินอาหารอย่างนี้แหละมันทำให้เกิด ความผิดขึ้นมา คือว่าเขาไปละโมบในความอร่อยอร่อย ของกัปลิงการาหารเพราะเขาไปทำให้มันอร่อย ถ้าเรากินอย่างอาหารมันก็มีลักษณะ ที่ต้องการคุณภาพบำรุงร่างกายให้ถูกต้องให้เจริญและให้เป็นผาสุก